ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้คลิปนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง อ่า Battle Pass ซีซั่นใหม่เนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็มี Battle Pass ซีซั่นใหม่มาแล้ว เป็นซีซั่นที่เท่าไหร่วะ ซีซั่นที่หกนะ ก็เหมือนเดิมครับ ก็มีของใหม่ๆมาให้เราอยากได้กัน ทุกครั้งไปนะ กับกับทุกซีซั่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไอ้คลิปเนี้ยผมจะมาทำเขาเรียกว่าอะไร มาทำ quest ของสัปดาห์ที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวพาไปทำอ่ะ แบบแบบไม่ต้องไปง้อพวกแอดอ่ะ เราก็อาจจะพอทำกันเองได้ มันไม่ยากเท่าไหร่นะ อืม เดี๋ยวว่ากันเรื่องนั้นแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องที่ว่ามันได้อะไรบ้างแล้วซีซั่นเนี้ย ก็ถ้าใครใครที่เล่นเกมนี้ก็ต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ ผมผมคิดว่านะ มันก็เป็นเหมือนกันทุกเกมอะแนวแนวเนี้ย มีทุกมีทุกซีซั่นไปเรื่อยๆ ของก็จะเอามาล่อๆหน่อย โดยเฉพาะซีซั่นนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ตัวละครผู้หญิงแม่งก็จะยังไม่ให้มาเว้ย มันก็จะแถมตัวละครผู้ชายมาให้ ตัวผู้หญิงก็จะไปสุ่มในกล่องอีกทีนึง กล่องอารมณ์แบบเนี่ย กล่องพวกเนี้ย กล่องอะไรสักกล่องนึงเนี่ยแหละ เออ มันจะโอกาสได้ตัวละครผู้หญิงอะนะ ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียส ช่างแม่งไม่ได้เอา ขอโทษคำหยาบ ก็ช่างมันนะ ไม่เอานะ ผมไม่ ซีเรียสเรื่องพวกนี้ ผมอยากได้ ที่ผมอยากได้นะ มาดูกัน อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเห็นมันก็ไม่มีอะไรนะ มีตัว อ่ะ มีตัวละครในตัวเนี้ย ก็ดู ก็ ก็เท่ดีนะ ก็ดูแนวๆดี แล้วก็ตู้เย็นใหม่ ก็โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนจากตู้เย็น ตู้เย็นไอติมขนมอะไรอะ ผมว่าอันนี้ก็โอเค ดู มันดูเข้าที่เข้าทางดี ก็มาเปลี่ยนนะ แล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็น ตู้เสื้อผ้าใหม่ ตู้เสื้อผ้าใหม่ผมมองว่า เออ ก็ดี อันเก่ามัน ก็เอาไว้เปลี่ยนอะ ไอ้พวกนี้มันมีแบบว่ามันมีเคยมีแถมมาให้แล้ว ใครที่เล่นมาทุกซีซั่นมันได้ไปแล้วไง มันก็เหมือนแบบ ตอนนี้อยากได้อะไรที่มันไม่ซ้ำอะเนาะ อืม ตู้เสื้อผ้าก็ดีเอาไว้เปลี่ยน แต่ก็มันซ้ำอะ ซ้ำกับซีซั่นที่แล้ว ต่อไปก็เตา เตาก็มีเคยแถมมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอามา เอามาไว้เปลี่ยน ต่อไปเป็นนี่เลยที่ผมคิดว่า ถ้าคนสายฟรีแบบสายเติมทำนิดๆหน่อยๆมาจะไม่ได้นะ ก็คือระเบิดเว้ย คราวที่แล้วมันให้ระเบิด คราวที่แล้วมันให้ ซี โฟร์ ใช่ไหม เออ มันให้ ซี โฟร์ เขียวมา คราวนี้แม่งให้ไดนาไมต์ว่ะ ก็ดีนะ อันนี้เป็นอันใหม่ ผมก็ไม่มีเหมือนกัน skin เนี้ย ได้มาก็ดี แล้วก็เกาะไฮว่ะ มันมีซีซั่นหนึ่งมันให้เกาะเหล็กมาแล้ว ซีซั่นนี้ให้เกาะไฮว่ะ ก็ครบชุดเลยนะ ก็ถือว่าดีไป อืม ถ้าใครที่อยากนั่นก็ นั่นแหละ มา มา มาทำ quest นะ ให้มันถึง ต่อไปก็เป็นลายปืน ลายปืนก็ซ้ำ เคยให้แล้ว แล้วก็ ทีเด็ดของซีซั่นนี้เลยก็เป็น อาร์ พี จี ซีรีส์ไอปีศาจ อะไรเนี่ย ปีศาจออโรล่านะ ปีศาจออโรล่า ของ ซีซั่นที่แล้วมันให้ เอ็ม สี่ ใช่ไหม คราวนี้ให้ให้บาซูก้านะ แล้วมันเป็นซีรีส์เดียวกัน อืม ไอซีรีส์เนี้ย ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ ทั้งแจก เอ้ย ทั้งสุ่ม ทั้งอะไรนะ เติมนู่นเติมนี่กันนะ ที่เป็นได้เป็น คิว บี ได้เป็นนู่น เป็นปืนหลายๆ หลายๆรุ่นน่ะ หลายๆอันที่เป็นซีรีส์เนี้ย อันนี้ก็สำหรับคนนักสะสมก็สมควรมีอะ ผมเองก็เฉยๆ เพราะว่า บาซูก้าผมมีอยู่แล้วไงลายอะ อะไรที่มันเป็นแบบมีลายไปแล้วอะ ผมเฉยๆว่ะ เหมือนเพราะว่ามันซ้ำอะ ผมอยากได้อะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยไม่มีอะ เออ แล้วผมจะตื่นเต้นไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็นซีซั่นนี้ผมตื่นเต้นเกาะไฮ เกาะไฮกับ เกาะไฮกับอะไรวะเมื่อกี้ ดูก่อน เกาะไฮกับระเบิด เออ กับตู้เย็นด้วยอะ อืม ผมตื่นเต้นนะ ก็ นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไร ส่วน อ่า ของที่สมมติเราได้เกิน ที่ผมเคยอธิบายว่าถ้าได้เกินมันจะแถมไอ้พวกนี้มาเล่ามาซื้อปืนอีกทีอ่ะ ก็มีที่น่าสนใจสำหรับผมนะ เอ็ม สี่ อ่ะ เรา มันได้ไปแล้ว เราได้ เอ็ม สี่ นั่นไปแล้วมันก็เท่ไปแล้วนะ อันนี้มันก็ดูเท่ดีแต่แบบก็ซ้ำไง เฉยๆ อันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ซ้ำ ถ้าจะแลกอ่ะ สำหรับซีซั่นนี้นะ ถ้าควรจะเอาเลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่นะ เพื่อที่จะได้ ไอ้ปืนนี้ด้วยฟรีๆ ปีไอของซีซั่นที่แล้วอ่ะ ผมได้อูซี่ไปแล้ว อืม ทุกซีซั่นอ่ะ ควรทำให้ได้ประมาณเลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่อ่ะ มัน มันพอจะทำได้โดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอ่ะ ผมทำมาสองซีซั่นแล้ว ซีซั่นนี้ก็น่าจะทำได้นะ คิดว่ามันเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่ก็เล่นให้มันครบๆมานะ เดี๋ยวมันก็ได้เอง อืม โอเค พูดถึงของก็ไม่มีอะไรละ แนะนำไปแค่นั้นแหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ ทุกคนก็คงไปดูกันเองอยู่แล้วอะว่าอยากได้อะไรนะ เรามาพูดถึงเรื่อง ภารกิจหรือว่า quest ดีกว่าที่ว่าจะทำในอาทิตย์เนี้ย ผมว่า quest มันไม่ได้ยากอะ เท่าที่ดูคร่าวๆนะ ไอ้ quest ข้างหลังอันเนี้ยเดี๋ยวผม จะทำคลิปแยกอีกทีนะ อันนี้มัน มันก็ไม่ได้ยาก แต่มันใช้เวลา ค่อนข้างนานพอสมควรเลยแต่ละบางอย่างใช้เวลานาน บางอย่างก็ไม่นาน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาแค่อาทิตย์ quest อาทิตย์ก่อนแล้วกัน ที่ผมจะทำได้เลย เดี๋ยวจะไปทำทีละอย่างนะ แต่ที่เดี๋ยวจะจับรวมก่อนก็คือไอ้พวกฆ่าคนน่ะ ที่มันต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งช่วยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาปืนกลมืออะ แล้วก็ปืนพก แล้วก็มีดมาเชเต้ สิบ สิบคน พวกเนี้ยต้องใช้อีกเครื่องหนึ่ง มันค่อนข้างยุ่งยาก ผมจะทำก่อนเลยนะ โดยวิธีของผมนะครับ ผมก็จะไปหาเซิร์ฟโซเชียล เซิร์ฟโซเชียล โดยเฉพาะเซิร์ฟโซเชียลที่มันแบบ no drop อ่ะ จะดีมาก อืม พิมพ์ไปเลยของไม่ตก มันทำให้เราแบบ ไม่ต้องมานั่งเริ่มหาใหม่ตลอดอ่ะ นึกออกไหม จำกัดเวลาปล้นด้วย เอาไป เอา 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 โอเค ก็หลังจากที่ผมไปเตรียมตัว เตรียมของนะ ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวมาทำ quest กันเลย ไอ้ quest แรกก็เอาปืนยิงใช่ไหม สองร้อย แล้วก็เอาปืนกลยิงพันหนึ่ง แล้วก็มีด machete ฟันสิบที อันนี้คือ quest แค่แบบ ที่มันต้องใช้คน สองร้อย อืม เอาชัวร์ก็เดี๋ยว สองตัวไปเลย ต่อไป ปืนกล ผมไม่รู้ว่ากี่ตัวผมตีไปสัก ผมตีไปสักกี่เท่าไหร่ดีวะ สิบห้าตัวแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นระหว่างรอดีเลยผมเข้าออกเข้าออกไปเช็คกันแล้วนะว่า อืมก็ได้แล้วนะ ต่อไปก็ เป็นกลมือ อืม เป็นกลมืออีกตัวเดียวก็ได้ละแล้วก็มีดแล้วก็รูปบัตรเขียวหมูป่านะ ผมลืมไปว่ะผมลืม ซื้อเลย เออตลกดีว่ะทำ quest ไปตั้งเยอะ ก็เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะซื้อแต่ผมจะซื้อแบบถูกเหมือนเดิมนะผมไม่ผมไม่ซื้อเก้าแปดแปดนะผมจะซื้อสามแปดแปดแล้วผมก็ค่อยไล่ทำ quest อย่างเงี้ยมันทำได้นะไม่ต้องเป็นซื้อแพงๆแล้วก็รีบทำหรือสำหรับมันเป็นวิธีสำหรับคนขี้เกียจแล้วกันผมเองก็ขี้เกียจแต่ อันนี้ผมทำได้
Okay.
มันไม่ถึงกับขี้เกียจขนาดนั้นโอเคเพราะว่าไงเราก็เล่นของเราอยู่แล้วอ่ะมันก็ได้ทำมันเนาะ ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมซื้อเลยอันนี้ครับลืมไปเอาเงินไม่พอไอ้ วิงเติมนี่กันก็กิเลสต้องระงับด้วยการซื้อนะครับ ทุกคน ก็จัดไปเรียบร้อย โอเคถึงเวลาซื้อนะครับผมก็จะจัดตัวนี้เลยโอเคขอรับมาทั้งหมดนะครับ ไอ้นี่มันท่าอะไรวะ <laughs> กดตีเดี๋ยวเออเออเออเอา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  เดี๋ยวเราเฟซไปก่อน ตัวเดียว ต่อไปก็เป็นมีดมาเชเต้ สิบตัวนะในตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ขาดอีกหกตัวคูลดาวเตียงนี่ก็นานพอสมควรนะจริงๆถ้าจะเอาให้มันเร็วกว่าเร็วเลยอะควรจะเอาเตียงมาวางด้วยอีกสองเตียงเป็นเจ็ดโหวนมันเลยแป๊บเดียว แต่เอาไว้ทำเป็น quest ที่แบบค่าห้าสิบตัวไอ้ quest หลังอ่ะอันนั้นอ่ะควรทำ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก หกตัว อืมห้าตัว สี่ตัว แปด แปดแล้ว เก้า ตัวสุดท้าย ตัวที่สิบ ตัวที่สิบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นยังไง จบไปละ ตัวสุดท้าย quest ยิงคน quest ฆ่าคนที่มันต้องใช้เครื่องอีกเครื่อง โอเค นี่ปืนกลมือนะ ได้แล้ว แล้วก็เอาศัตรูใช้มีดมาเชเต้ ร้อยได้ เอ๊ะ ปกติตรงเนี้ยผมเคยได้เป็นแบบร้อยห้าสิบนะเว้ย ทำไมกะมันเหลือร้อยหนึ่งแล้วอะ ผมว่าเอาละ คิดดูดิ หายไปห้าสิบทุกอันเลยอะ หนึ่งเลเวล สองเลเวล สามเลเวล หายไปสี่เลเวลทุกคน ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากได้จริงๆ เดี๋ยวต้องยอมกดซื้อแหละ โอเค ต่อไป quest ที่เราจะไปทำดีกว่า มันมันจังเหลือรูดบัตรประตูเขียว ห้า ฆ่าหมูป่าสิบตัว เขียนร่างแบบเป็นห้า เขียนร่างแบบเป็น ร่างแบบเป็น โอเค ห้า ทำอาหารสิบ ก็ยิงซอมบี้ห้า ฟันถังน้ำมันสีฟ้าอีกห้าสิบ โอเค ก็เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาบัตรเขียวหาบัตรอะไรไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปหาของแล้วกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวตอนทำผมมาอีกทีนึง หาหาของที่ต้องใช้ทำอ่ะ เพราะว่าถ้าจะอัดไปเลยหาไปด้วยอ่ะ มันจะเสียเวลาเปลือง มันเปลืองเวลาคลิปอ่ะ ผมว่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาไปก่อนละกัน นี่ต่อไปก็เป็นไอ้ฟันถังฟ้า เวทฟันถังฟ้าห้าสิบถังอ่ะ ผมลืมไปแล้วไม่มีก็เดี๋ยวเริ่มทำเลยก็ได้ มันชอบมีหมูป่าตามทางอยู่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ชอบแม่งชอบขวางถนนอ่ะ ฟันถังไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีอยู่ ถ้าเจอตรงไหนนะ เราก็แค่ เอาเตียงวางเลย เซิร์ฟ เซิร์ฟของไม่ตกอ่ะ แล้วก็รอมันเกิดอ่ะ วนอ่ะ วางตรงที่มันเกิดนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวก็วนกลับ เราค่อยแบบรอสักพักนึงค่อยกลับมาตีมัน เดี๋ยวก็ครบ สิบ จะกี่ตัวก็ว่าไปนะ สิบตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะสิบตัวแหละ quest อ่ะ มันไม่ค่อยให้เยอะกว่าสิบหรอก ตรงนี้มันก็เป็นที่ drop บัตรเขียวที่หนึ่งนะ ไอ้ตาม shop ตาม gas station นะ มันจะมีที่ drop บัตรเขียวอยู่นะ เผื่อใครจะ เผื่อใครยังไม่รู้นะว่าแบบบัตรเขียวไปเอาที่ไหนอะ ในในเนี้ยมันจะมี ถ้าเขายังไม่เอาไปอะนะ เราก็จะได้ ฝั่งนี้ว่ะ นี่นี่นี่วางอยู่บนโต๊ะเห็นปะ เจอผีก็หวดผีไปก่อนเลย อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ได้บัตรเขียวมาครบสองใบละ เดี๋ยวเราไปรูดกันดีกว่า อันนี้ไม่ยาก ไอ้ที่ยากตอนนี้นะ คือ หาหมูไม่เจอเว้ย อืม ปวด ปวดหมองเลยอ่ะ ก็รูดบัตรเขียว เป็นรูดบัตรเขียว นี่มีอะไรนะครับ ก็เราก็มาแค่ตรงนี้เลย Research Center ตรงนี้มันเหมือนบังคับเขียว แบบยังไงก็เป็นห้องเขียวเท่านั้นอ่ะ อืม จะไม่มีทางเลยที่จะเป็นห้องอื่น ตรงนี้นะ ในทุกเซิร์ฟ ไม่รู้มันอาจจะแก้ก็ได้ แต่แต่ผมไม่เคยเจออ่ะ เอาเป็นว่าผมเล่นมาไม่เคยเจอเลยนะ แม่งห้องเขียวเสมออะ ตรงเนี้ย แล้วก็มีที่ drop บัตรเขียวตรงนู้นด้วย ที่หนึ่ง ซึ่งผมไปเอามาแล้ว แต่งกางเกงว่ะ ผมลืมแต่งตัวได้ไงวะ เออ นี่ชุดได้ครบๆ บนหลังคาตึกนี้นะ จะมีบัตรเขียว drop อยู่ เผื่อใครยังไม่รู้ อันนี้เราก็เป็นบัตรเขียวนะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วผมใส่ฟิลซะหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเหมือนไม่ได้เปิดห้องนะ เราก็มาเปิดห้อง ที บัตรฟ้า drop ไหมได้ ได้บัตรฟ้าด้วยไหมต่อบัตรฟ้า ได้ฟิลคืนด้วยเฮ้ย นี่อะไรด้วยขวาน หลอกยาตัวออก โอเค ต่อไปบัตร เมื่อกี้บัตรเขียวเรารูดไปละทีใช่ป่ะ ผมจะรูดทีเดียวเก้าครั้งเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอางี้เลยนะ เอาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> คือเก้าทีเลย จบจบไป อืม แค่นี้ก็ ก็รูดบัตรห้องเขียวครบสิบ ครบสิบครั้งแล้วนะ หนึ่ง quest ง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งแอด แค่หาเซิร์ฟที่มันไม่ค่อยมีคนอะเซิร์ฟ no drop เซิร์ฟอะไรแล้ว แล้วแต่ แต่ผมจะใช้เซิร์ฟ no drop เพราะอะไรรู้ป่ะ ของที่เราหามาทั้งหมดอะ เอ่อ เราจะได้ยังอยู่กับเราไปด้วยอะ นึกออกไหม ไม่อย่างนั้น แม่งพยายามปั้นนู่นปั้นนี่มาโดน raid หายอย่างเงี้ย เซ็งเลยนะว่าเรา เราเพียง เราแบบจุดประสงค์เราแค่มาทำ quest ไง อืม มันไม่ได้แบบต้องไปบวกอะไรกับใคร ก็ควรจะทำ no drop เนี่ยแหละง่ายดี no drop นี่ก็ยิงกันมันนะ เอาจริงๆผมก็ชอบเล่น อ่ะ จบไปหนึ่ง quest เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถังเราเหลือเท่าไหร่นะ ประตูเขียวเรียบร้อย ยี่หมูป่าผมฟันไปหนึ่ง เหลือ เหลือ เหลือเก้าตัวนะ เขียนร่างแบบแปลนเนี่ยก็แค่เอาอะไรไปเรียนก็ได้อ่ะ อืม มันก็จะได้นะ หนึ่งอัน เดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ทำอาหาร โอเค โอเค ก็จะเหลือถังอีกยี่สิบสามถังนะ ถัง เหลือถังยี่สิบสาม เหลือยิงหัวไอตัวติดเชื้อ แล้วก็ทำอาหารสิบครั้ง เขียนร่างแบบแปลน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองเขียนร่างแบบแปลนดูก่อนแล้วกัน เขียนร่างแบบแปลน มันจะเหลืออีกสี่ครั้งอ่ะ แล้วก็ทำอาหารด้วย ทำอาหารมันกี่ครั้งไม่รู้นะ แต่เราทำตอนนี้ทำไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน หวานเขินเรียนอ่ะอันนี้เราก็เรียนไปสองแล้วขาดอีก มันต้องห้าครั้งอ่ะ ขาดอีกสามนะ ที่เราเรียนอยู่ใช้เวลา ตอนนี้ก็ไปหาของกินเอามาทำอาหารให้มันครบๆไปเนาะ ทำอาหารอีกเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมจับผมก็ความจำสั้นว่ะสิบครั้งใช่ไหม หรือยี่สิบครั้งว่ะสิบแหละ ที่สามละ โอเค เคเขียนร่างแบบแปลนผ่านแล้วเออ ต่อไปก็ทำอาหารทำอาหารมันนับเป็นครั้งมันไม่ได้เอาทั้งหมดว่ะผมลืมไปนะคืออย่างเช่นเมื่อกี้ ผมเข้าไปทำสี่ครั้งผมจะเอาอาหารยัดไปทั้งหมดสิบอันมันจะนับเป็นครั้งเดียวเมื่อกี้ผมทำสี่ครั้งมันก็ขึ้นแค่สี่นะงั้นผมก็แค่ต้องซอยอ่ะทำทีละครั้งทีละครั้งให้มันครบสิบนะแค่นั้นเองแล้วก็หมูป่าเดี๋ยวกลับไปดู ผลวิเนี่ยก็เหลือแค่นี้เองนะไม่ยากเลยเดี๋ยวผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปทำกันอีกทีแล้วกันเนาะไป
โอเค เราก็กลับเข้ามาในเกม และต่อไปเราก็จะเหลือ quest ไอ้ฟันฟันถังผมไม่ทำแล้วนะ แค่แค่รู้ใช่ไหมว่าแค่ไปฟันถังฟ้าให้มันครบห้าสิบจบแค่นั้นเองไม่ต้องไปทำเดี๋ยวผมไปทำของผมเองก็ได้ มันเปลืองเวลาคลิปนะ แล้วก็ฟันหมูป่าเนี่ยวิธีง่ายๆที่แบบเราไม่มีแอดเสกให้ใช่ไหม เราก็พอเราเราวิ่งไปเจอหมูป่าปุ๊บอะก็วางที่นอนเลยเว้ยอืมแล้วเราก็ยิงมันแล้วเดี๋ยวก็รอมันรีแล้วเราก็กลับมายิงใหม่ทำสักสองสามจุดเดี๋ยวมันก็ครบสิบแล้วนะ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าแบบเออผมทำแบบนี้นะผมทำไว้สองจุดเดี๋ยวผมทำให้ดู แค่มาฆ่ามันเนาะไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ตัวอื่นอะไรเงี้ยก็ทำเหมือนกันอืมแค่นั้น เนี่ยพออ่ะพอฆ่าตรงนี้ตายใช่ป่ะผมก็จะกลับไป ไปฆ่าตรงนี้อย่าลืมอย่าลืมว่าเราต้องเล่นแบบเซิร์ฟของไม่ตกด้วยนะ ของมันจะได้ไปกับเราเราจะได้พร้อมบวกตลอดเนี่ยนะโดดไปโดดมาง่ายๆนะ ผมขาดอีกห้าตัวรวมตัวเนี้ยอืมอืมอุ้ยจำได้ว่ามีสองตัวแถวนี้ หาดูก่อนอ๋อเจอแล้วนี่ไงอืมมาดิจ๊ะเอ้าอะไรวะบั๊กเหรออืมโอเค ก็เดี๋ยวรอมันรีกลับมายิงใหม่ ตอนนี้เราก็ไปดูผู้วิจัยติดเชื้อนะ อยู่ตรงไบโอเลย ไหนวะนี่ ก็คือยิงไอ้ไอ้ไอ้ ซอมบี้ด็อกเตอร์ซอมบี้หมอไม่ใช่ซอมบี้พยาบาลนะ ถ้าพยาบาลติดเชื้อมันจะเขียนเลยว่าเป็นพยาบาลติดเชื้อแต่อันนี้มันจะเขียนว่า ผู้วิจัย หรืออะไรสักอย่างอะ ผู้ทดลองหรือผู้วิจัยวะ นั่นแหละ แปลว่าหมอนะ หมอ อืมก็พยายามยิงที่หัวมันนะ อืมเดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน quest เอา เนี่ยไอ้พวกหมอพวกเนี้ย ยิงห้าตัวผ่าน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปสอนแบบว่าพาไปทำ quest สัปดาห์แรกเนาะอืมสำหรับคนไม่มี คนช่วยอะทำคนเดียวก็ประมาณนี้เนาะทำได้คนเดียวไม่ยาก ผมทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันนะอืม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวเราไปดูสัปดาห์สองแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมคงทำคลิปต่อแหละแล้วก็ไอ้ quest quest ที่มันแบบ เป็น quest ประจำ season เลยอะคงทำแยกอีกทีไม่งั้นจะเสียเวลาเยอะมากเลยอืม เอาแค่นี้ก่อนละกันสำหรับคลิปสัปดาห์แรกเอ้ย quest สัปดาห์แรกแล้วก็ เกี่ยวกับ Battle Pass ของที่ได้ของสัปดาห์นี้เนาะอืม ถ้ายังไงชอบคลิปแนวๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม แค่มียอด sub เพิ่มทีละหนึ่งมีคน พิมพ์คอมเมนต์คุยกับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะ อืมจะด่งจะด่าก็ได้นะแต่ก็อย่าแรงมาก อืมผมเปราะบาง ด่าแรงผมเดี๋ยวผมร้องไห้แอบไปนอนฉี่รดที่นอน โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอไปละ ลาผมขอลาไปก่อนละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบาย